ตอนนี้เราอยู่ที่เนินช้างศึกแล้วนะครับ ก็ข้างหลัง มองอะไรไม่เห็นเลยเพราะมีแต่ไฟป่า PM 2.5 มองเห็นลงไปขาวไปหมดเลย ไม่เห็นเลยโชคไม่ดีครับ แต่ก็มองด้วยตาเปล่าอาจจะเห็นอยู่ แต่ถ้ามองด้วยกล้องเนี่ย ถ้าส่องด้วยกล้องมันจะยากหน่อยข้างบนนั้นด้านหลังจะเป็น ฐานของตชด.ที่เฝ้า ชายแดนนะครับ ตรงนี้เป็นเทือกเขาตะนาวศรีซึ่งกั้นพรมแดนระหว่างไทยพม่านะครับ ครับนี่คือบังเกอร์ ของฐานตชด.135นะครับ ไว้ป้องกันระเบิด ป้องกันการบุกรุก ครับ ก็อยู่รอบฐาน จะมี แบบนี้รอบฐานเลยเพราะไว้ ป้องกัน ตำรวจตระเวนชายแดน หน่วยที่เสียสละทั้งกายใจนะครับอยู่ชายแดน ไม่มีรายได้อะไรมีแต่เงินเดือน ครอบครัวก็อยู่ห่างไกล นะครับ ต้องมาเฝ้าชายแดน เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนนะครับ นี่คือความเสียสละของตำรวจตระเวนชายแดน ท่านก็จะเห็นเป็นบังเกอร์เฝ้าระวังนะครับ ข้างล่างนี่ก็เช่นเดียวกัน ด้านล่าง เป็น หมู่บ้านอีต่องนะครับ ส่วนด้านที่เห็นขาวโพลนมองอะไรไม่เห็นนะ วันนี้เลยไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินเพราะว่าเป็นควันไฟจากประเทศพม่านะครับฝั่งชายแดนพม่านะครับ PM 2.5 ก็มาจาก ส่วนนี้นะครับ เยอะมาก มองพระอาทิตย์ไม่เห็นเลยครับ เสียดายมากที่ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดิน ก็สาเหตุจาก นี่นะครับ การเผาป่าในฝั่งตรงข้ามบ้านเรานะครับ ก็มาดูภาพโดยรวมกันเลยนะครับ นี่รอบๆเลย นะครับ